เปลี่ยนข้างละเข้มจัดโปรมือซ้าย
โอเมน
ไม่หรอกก็ฟุก <laughs>
Wait, what?
โอเมน
Oh.
เฮ้ย
Wait for my smoke.
One enemy remaining.
ไม่
ธรรมดา พี่ว่ามันเข้าเอวา มันเจออีพี่มันแบบอะไรวะ แบบไออย่างวะ
พี่นิกเล่นมือซ้ายไม่ได้วะ
ไม่เหมือนเดิมเหรอ
A smoke.
เอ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 
ธนูโซว่าไม่ตรงสูตรพี่
Smoking off long.
เอวะเอเอ่
เย แล้ว
It's A.
I got a flash. Nothing.
เข้ามา
Flashing.
One enemy remaining.
มือซ้ายครับน้องๆ
Whoa, what's that guy?
โซว่า
เยอะเหลือเกิน
In garage, in garage.
Garage. One more garage. Two
Smoking off long.
โอ้โห
more garage. Two garage.
หนังไทย
One enemy remaining.
อุ้ย แตกไป ไซเฟอร์เจ็บเอ้ย64อ่ะ
Flashing garage.
ทำไมดูผอมเพรียว
Nice one.
น้ำหนักลดเหลือ43ไม่สบายพี่จะวันแท็บมันได้ป่าวะ มือซ้ายของพี่
A smoke. Smoking off long.
เขาบอกว่าเอสโมกว่ะ
ใช่ เขาว่างั้นว่ะ
เขาว่าสั้นนะโอ้ยโดนปรับมาน่าเกลียด
เขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
A scan.
ช็อตสองมีคนโดนดาด
ช็อตช็อตอีกช็อตหนึ่งช็อต
โอเมน่าเจ็บเพีย
อีกช็อต
Oh,
One enemy remaining.
โอ้เกินไป
that's my bad. Hello.
ไม่เจ็บมากเลย20
Long.
20ฮอเปลี่ยนข้างละเข้มจัดโปรมือซ้าย
โอเมน
ไม่หรอกก็ฟุก <laughs>
Wait, what?
โอเมน
Oh.
เฮ้ย
เกินไป
ฉันน่ะ
One outside. Garage.
Enemy spotted. Easy. One enemy remaining.
ไม่ไหวว่ะโหดไม่ไหวว่ะ
โซว่าได้
Spawn.
โหดไม่ไหวแล้วอ่ะ มือซ้ายคัมมิ่งนะมันโดนพี่เอาหัวไปกินนะพี่น่าจะแตกว่ะตอนนี้ ไม่มาแล้วว่ะ
สั่นกลัวแล้ว
มันบอกมันกลัว ว่ะ <laughs> มันบอกไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยโดนเอพี่
Drone A long. One A long.
ตายแล้วเพื่อนโอเมน
เอามงลาดหน้าไหมครบ10โอ้ยเจ็บ
แล้วก็ไม่มีใครยิงทิ้งด้วยนะ
เอ๊ะลอง
Watching long.
ลองตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวสแกนช็อตแล้วกัน ไม่ได้ยิน ซีป่ะเนี่ย
อืม พี่กลัวว่างั้นอ่ะ อ๋อมันถอยเนี่ยสิ
โอเคซี
ตัวส โม
City clear.
ชิดขวาเลย กล่องขวา
Side one, side one.
ไปไหนวะ มันไม่ออกเฮ้ย อ๋อมันอยู่ในสโมกเหรอ
บีดพี่ครึ่งหลอด
Wait, garage, garage.
เก็ต
30 seconds left.
มาเก็ตเลยวะ
โอ
Last player standing.
้ ไม่ไหวว่ะ
Spike planted.
มันเห็นเป็นรูปทีมนั้นแทนแล้วอ่ะ
แตก
กลางควัน
ได้เลย
ระวังหน้าเลน่า
ขอบคุณ100 บิตด้วยนะ
ใช่จริงด้วย เยอะพี่มีออฟด้วย
One garage.
โอ้มันเอาไหนวะ น่ะ
In garage, ulting into C.
เข้าไปแล้ว เข้าแล้ว ขึ้นแล้ว เฮ้ยมันเอาซีมันเอาซีเลย
อ๋อ
In C.
เฮ้ย
Spike planted.
อยู่ในควัน ไซเฟอร์กับเบียด เจ็บเลย
ไม่ได้ว่ะ
One.
อยู่ในควันตัวพี่ กู้คนหนึ่งกู้คนหนึ่ง
Wait for my smoke.
One enemy remaining.
เกินไป
ธรรมดา มันจะแถบไปตลอดเลยอะเออะ
โอเค ไม่มาว่ะ มาละ
มันอีคู่ อะ
There's one garage.
ฟอสเหรอ
มันเอาเชอริฟยิงดีกว่า
Two C long.
Okay.
พี่ไปช่วย
So can you solo A? Oh. Never mind.
Might be outing garage. Careful garage.
โจ๊กไหนพี่
โจ๊กโจ๊กกะลาด
เฮ้ยขึ้น มาแล้ว
Okay, garage.
แตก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 
โอ้ แม่งเอ้ย
มันจะยัดอะมันจะยัด
Garage, garage.
เอาไหวไหมล็อกมันอยู่
In garage. Window. Nice shot.
มีกระดาษอีกตัวหนึ่งโอเมน
Last one garage. Right.
โดนไหนวะ
สองตัวเลยเดี๋ยวนี้
Minus 62 garage.
พี่ว่ามันอาจจะไปบีว่ะ
เดี๋ยวบินโดนดูข้างในนะ
พี่ไป
เวลาเอ้ยพี่หายหมด
Wait, behind you.
ฮะ
ฮะ
พี่ฮายู
30 seconds left.
มีเหรอ
ใช่เหรอ
บ้าบอ
You saw Omen.
จริงอะมันบอกว่ามันเห็นว่ามัน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ มันเด๋อๆพี่ยังเชื่อ
One enemy remaining.
ไหนวะโอเมน มีแต่ไดเวอร์
10 seconds left.
ไม่เห็นมีเลย
Surprise, motherfucker.
ไม่เห็นมีเลย <laughs> เองโดนยังไงของเองวะ ไม่เห็นกลางไม่เห็นกลางไม่เห็นกลาง
สแกนเอพี่
Scan.
ไม่เห็นกลาง
K A K.
Short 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 ตัว หนึ่ง
One shot.
ดูช็อตอยู่เฮ้ยลองเสียงเดินเข้ามาแล้วพี่
One inside. SMG, SMG.
พี่นี่กี่หลังไปอะ
โอ้ย ทำไม
Out of charges. I know exactly where you are.
เรียบร้อยโดนยิงทะลุตัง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  เหลืออะไร <laughs> พี่กินอะไร
Last player standing.
เฮ้ยไม่อาบน้ำเหรอ
แต่เอาก็เอากางเกง
ไม่อาบน้ำ
ก็มันหนาว
แล้วเปิดแอร์ทำไมเนี่ยหนาว
ก็มันร้อน <laughs> ก็เป็นไข้ก็หนาวหนาวร้อนๆบอกว่า
I hear a lot C.
สกปรกอะไรอาบแล้วขอร้อง
Sure.
Yeah, droning C.
โอเค
That guy.
Take flight.
อยู่นี่ว่ะ ตลาด เอาพี่ไปแตก
No chance.
ไป มันวาไปเอป่ะเอ้ยขอเพื่อนเราเลย
เดี๋ยวลอง
ระวังเบียบ
จริงปะจ๊ะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอเค
พี่บอกแล้วระวังบี
Revealing area.
เจคีสแกนแบบ180 องศา
ดู YouTube มา
ตัวนี้น่าจะเล่นกลางเอว่ะ มันชอบเอออ่ะ มันไม่เอออ่ะมันเก่งสุด
30 seconds left.
นี่ไงว่าละเอ จริงๆตัว
ว้าว
ใจจะอาบน้ำก็ไม่อาบก็ได้อาบ อยากกินชาเย็นที่ไม่เย็นอ่ะ เอ เอแล้วเอแล้วเอแล้ว
A lot eh.
ผมเห็นคนดู 545 ล้านจริงเหรอ
Too long.
เอแล้วอ่ะพี่ย่องไม่ได้แล้วอ่ะมันติดแถบแน่ๆ จริงๆตัว พี่จินฝึก FPS มา นานไหม
Switching sides.
ก็เล่นเล่นเล่นเรื่อยๆอ่ะที่เล่นเล่นเกมแรกก็ SA อ่ะที่เกมแบบเก่าๆอ่ะ แล้วก็แต่การ aim แต่ละเกมมันไม่เหมือนกันอ่ะแล้วก็มาเล่นเคาน์เตอร์1.6แล้วก็มาเล่น AVA อะไรซูเปอร์แมนก็เล่นนะ CSO เอ้ยเล่นหมดเล่นหมดเลยสมัยก่อนอะอะไรที่มันยิงปืนอะ รู้สึกมันท้าทายสำหรับผู้หญิงอะเข้าใจปะ เวลาแบบ เวลาแต่จินไม่มีไมค์นะแต่ คนอื่นเขาก็แบบว่ามาว่าพี่เป็นผู้หญิงปลอมอะไรเงี้ย พี่แต่พี่บีพี่ไม่เล่นมันเร็วเกินพี่ปวดหัว แบบมันจวดอะ
Smoking
มันจวดเกินอะ แต่พี่ก็ไม่เก่งสักทีอะเข้าใจปะ มันก็เก่งได้แต่เก่งไม่สุดอะ เมื่อก่อนก็เก่งแหละเราเล่นทุกวันอะ เดี๋ยวนี้ก็แบบ อะไรอย่างวะ ตัดสินใจไม่เหมือนเดิม การตัดสินใจแบบ เฮ้ยเฮ้ย ก๊อกแก๊ก
One enemy remaining.
วางเลยซีทีโอ๊ย สวยเดี๋ยวนี้อยากเก่งมากเดี๋ยวโดนดึงตัวเฮ้ย ก็อยากเก่งปะ X shot X shot คือเล่นแม่งบินกันอะ ซื้อดีกว่า เพื่อความ eco slayer สแกนเอว่ะ เฮ้ยกดลูกซองอ่ะไม่ปาละจากกัน ลืมไปเลยก็เคยมีคาด ตลาดตัวนึง ตลาดตัวนึง
One enemy
รอดไปได้ยังไงอ่ะ CT CT ใช่เหรอวะ ได้ยินเสียงอ่ะมันจ้ำอ่ะ อยู่ที่ไหนวะพี่หลอน มันจ้ำไปไหนนี่ หรือเพื่อนวะ อ๋อมันจ้ำกลับมาแล้ว
Flashing.
เฮ้ยชานมอุ่นจริงเหรอ
อะไรวะเนี่ย
Give me those back.
นี่มี
เออกำลังวิ่งมาซีทีตัวนึง เข้ามาแล้ว
สามมีด ไม่เวียนเลยโดนพอดี
Blocking sight. Blocking sight.
Last player standing.
Minus Omen low, Omen low.
One enemy remaining.
Last one low, last one low. Very low.
สวย โหดเกิน
โหดเกินไป
โหดเกินไปแล้ว มือซ้ายนี่มันอะไรกันเนี่ย อืม เฮ้ยเพื่อนเราเปิดพลังเบจิต้า
Joke's over! You're dead!
ว่าเราไปแตก เฮ้ยทางพี่สองตัวเลยบี อีกตัวนึงเป็นไงวะ บีด
I got the spike.
เฮ้ยโอ้ยอีกตัวเหรอวะ มาจากไหนเนี่ย ไอเกมอีกแล้ว เบื่อจริง
ฮะ
อ๋อ เราออกมาเล่นเหรอวะ
สแกนไม่โดนเหรอ
คืออะไรอ่ะ ทำไมสแกนไม่โดน
กลางกระดาษตัวหนึ่งขวา
Blocking sight.
โอ้ยกดผิดจะกดแซด เฮ้ย แบบว่า ไม่ว่าเอ้ย กดผิด
มีโอเมนตัวหนึ่ง บี
Be faster.
เฮ้ย โอ้ยทะลุสโมก เป็นไปได้ยังไง อีวินเดียวเองทุกคน เรามีสี่อะเรายากอะ
มันไม่มีแฟลชด้วย
เออ
Killjoy request.
ไม่งั้นต้องจวดอ่ะก่อนที่มันจะ
Let's fly.
rotate อะ ต้องให้มัน smoke ตรงเนี้ย
เพื่อนเอออะ
โอ้โห
Revealing area.
มาหมด
You scanned all of us.
หมดแล้วมั้ง
มาหมดละมั้ง
Take.
โห
โอ้
เอ
สองตัวนะ
จนเต็มเลย
หลังกองเขียวตัวไม่ออกไปแล้ว มาแล้วพี่มาสามตัวเลย ฟีนิกซ์อยู่นี่ โอ้มันทำอะไรอ่ะมันยืนกำหมัดแล้วมันก็ไม่ทำเลยเลย
ไหนอะ
Here.
พี่ฟีนิกซ์อยู่ site C อ่ะ
Last player standing.
80ว่ะ โอ้ย โดนฮิวละ
ฟังยาก
Revealing area.
สองตัวเลยซ้ายขวา
ฟังยาก
เก็บบอลมาดิ
I have the spike.
One enemy remaining.
มันไหนวะ
อยู่ขวาล่าสุด เอ้า สวย
Nice job.
เฮ้ย
Attackers win.
ว้าวว้าวว้าว
Okay, that is done.